โอเฮโยไก สวัสดีท่านผู้ชมที่มีความรักทางบ้านทุกๆท่านกันด้วยนะอยู่กับผมเอง Cupid เกมมิ่ง ถูกต้องแล้วคุณผู้ชมในวันนี้นะครับเป็นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ วัน valentine โอ้โหวันแห่งความรัก มีความรัก <coughs> ซึ่งผมเชื่อเหลือเกินนะครับวันวันนี้จะเป็นวันที่ดีสำหรับใครหลายๆคนเว้ยแต่ไม่ใช่สำหรับกู ถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่ใช่วันของผมนะครับแต่ผมก็จะไม่ทำตัวเป็นไอ้ loser ครับผมเหมือนปีที่แล้วที่ใช้ admin command นะครับในการรังแกคนอื่นที่มีคู่รักอย่างน่าสงสาร แต่วันนี้นั้นผมเปลี่ยนไปแล้วเว้ยนี่ครับคุณผู้ชมผมนะครับแปลงร่างเป็น Cupid สุดหล่อเท่จะช่วยให้คนกับผมใน Roblox นะครับสมหวังกับความรักเว้ย online dating แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และหลังจากที่ทำคลิปนี้เสร็จนะครับผมก็จะโดน Roblox แบนทิ้ง หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าผมว่า Cupid คืออะไร Cupid ก็ผมคือเทพเจ้าแห่งความรักของชาวโรมันเป็นเด็กทารกเปลือยกายเดี๋ยว โอเคไม่เป็นไรนะครับอาจจะไม่เปลือยกายครับผมอาจจะเป็นแบบว่าเวอร์ชั่นโตของเด็กทารกคนนั้นนะครับและเขานั้นโตมากลายเป็น Cupid ที่มีคุณภาพและหล่อเท่ซึ่งเป้าหมายของผมในวันนี้นะครับผมก็ผมจะเข้าไปเล่นเกมนี้ Family Paradise หนึ่งในสุดยอดเกม roleplay นะครับที่ยอดของ online dating ก็ผมพุ่งขึ้นมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะต่อเซิร์ฟเวอร์แถมไม่พอครับผมเกมเกมนี้นั้นเขามีขายอ่า admin command ด้วยนะครับผมซื้อไปเมื่อปีที่แล้วปีนี้เพิ่งจะได้กลับมาใช้อีกรอบหนึ่งเว้ยดูนี่ซะก่อนนะคุณผู้ชมผมนะครับจะทำการเสกของพวกนี้นะครับผมให้กับคนที่อยากจะสมหวังในความรักนะนี่เลย Heart Break เดี๋ยว ไม่สินี่ต้องเป็น Heart Balloon นะคุณผู้ชมเห็นไหมราคาแพงมากถ้าเกิดคุณถือบอลลูนอันนี้ไปให้สาวๆผมสาวๆจะแบบรักแล้วก็ชอบคุณเป็นอย่างมากเว้ยแล้วก็เอ่อให้ปืนลูกซอง <laughs> เอาไว้แบบว่าจบชีวิตตัวเองนะครับเวลาคุณก็ผมเจอความรักที่ผิดหวังเอ้ยไม่ปืนนี้ครับผมมันเอาไว้ยิงลูกโป่งงานวัดเฉยๆเว้ยเวลายิงเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้รางวัลไงเห็นไหมสำหรับใครที่ไปงานวัดก็ผมแหมคุ้นเคยปืนกระบอกนี้เป็นอย่างดีนะและอย่างสุดท้ายนะครับจุดสี่ห้าแห่งความรักใช่แล้วคุณผู้ชมครับผมจะแจกปืนนี้ให้กับทุกคนเว้ยเพื่อเป็นการป้องกันตัวจากโจรในเซิร์ฟเวอร์นึกออกไหมสมมุติว่าจะมีคนก็ผมมาปล้นคุณนะครับในเกมคุณก็ชักปืนนี้ยิงใส่เขาได้เลยปกป้องตัวคุณเองแล้วก็คนที่คุณรักสุดยอด เฮ้คุณผู้หญิง ตะกี้คุณทำอะไรผมเนี่ย คุณผู้หญิงคนนี้นะครับเหมือนเขาจะใช้ล้อเข็นอะไรสักอย่างหนึ่งพยายามอุ้มกูแล้วก็ทุ่มกูลงไปในแม่น้ำนะครับนั่นถือว่าเป็นวิธีการแสดงความรักที่ epic มากๆใช่สุดยอดมากคุณ epic จังเลยอยากได้ลูกโป่งไหมเอาลูกโป่งเว้ยวัด เธอบังอาจไม่เก็บลูกโป่งของฉันอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวเสกลูกโป่งเพิ่มก่อน นี่ตะกี้คุณแสดงความรักกับผม คุณต้องชอบผม ว้าวกลับมาก่อน โอ้ my god คุณผู้หญิงคนที่เขาได้ลูกโป่งของกูไปแทนเนี่ย นี่เธอจะไม่รับรักฉันใช่ไหม อี วี เอส จี ผมคิดว่าเขาพยายามที่จะบอกเลิกกับผมทางอ้อมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จุดสี่ห้าแห่งความรัก จัดการเลย ใช่แล้ว โอ้โอ้ god โอ้ my god เธอมังดำน้ำหนี นี่ไงล่ะ จุดสี่ห้าแห่งความรักนะครับ ผมคิดว่าเธอน่าจะตายเรียบร้อยแล้ว นี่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  <laughs> ตายหรือยังวะ โอ้โห กลายเป็นศพ เฮ้ย หรือว่าเขาดำน้ำเฉยๆ ไม่เขาตายนะครับ สุดยอดมาก และนี่ครับผมเป็นวิธีการแสดงความรักที่ถูกต้องนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงไม่เปิดเสียงเกมนี้ มันมีเหตุผลง่ายๆอยู่เว้ย เนี่ยฟังแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลักๆเลยครับผม ผมจะเล็งนะครับ ใครคนไหนที่เปิดวิทยุเว้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ สายลับจากฟากฟ้ามารับตัวเธอไปด่วนเลย จับเธอไปเชือดเลยนะ เธอไม่สมควรที่จะมีชีวิต ว้าว ดูนี่สิ คุณผู้หญิง sad ทำไมถึง sad เราเองเทพเจ้าแห่งความรักจะมาช่วยนาย Why you sad? Why? หรือเขาปวดขี้วะ คุณผู้ชมเขาอาจจะปวดขี้หรือเปล่าแซบเอ้ย I eat mom เองไปไกลๆเลย กูกำลังถามคุณผู้หญิงคนนี้อยู่ ฉันเป็น Cupid ฉันช่วยนายได้ เนี่ย เห็นไหม เห็นตากูไหม กูสามารถทำให้นาย สมหวังในความรักได้ แน่ What you mean? โอเคนะครับ นี่เป็นตัวอย่างสำหรับคนที่ไม่ต้องการความรักจากกู เขาจะโดนลงทัณฑ์แบบนี้นะครับ Cupid stop please อะไรเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย นายเห็นไหม เราไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง Can you give me Sword of Darkness ตะกี้นายพูดว่าไงแน่ กูไม่ให้หรอก แน่ ตะกี้นายปฏิเสธความรักของเราไปอย่างนั้นเหรอ แน่ ว้าว นี่ถือว่าเป็นวิธีการแสดงความรักที่สุดยอดมากคุณผู้ชม คู่นี้ผมคิดว่าน่ารักมากๆ ผมคิดว่าเราควรที่จะหาอะไรบางอย่างให้กับเขา เผื่อว่าเขานั้นจะได้สานสัมพันธ์ต่อได้ จริงๆ ผมอยากจะให้เป็นดอกกุหลาบนะครับ แต่ว่าดอกกุหลาบในเกมนี้แม่งโดนแบน โอ้ว้าวกำลังแสดงความรักกันอย่างเมามันเลย <laughs> นี่ทำอะไรของเองวะเนี่ย นี่นี่นี่เอาบอลลูนนี่ไป อ่า โอ้ my god แล้วกูโดนลูกหลงด้วยเลยเนี่ย เอาจริงๆนะครับ เกมนี้ผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้แบบจีบกันหรือหาอะไรสักอย่าง แต่ว่าเป็นการวิ่งไล่ลักพาตัวคนอื่นอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นสิ่งที่กูโดนเลย สนุกมากไหมมึง แล้วกูก็ติดพื้น ว้าวเพื่อน นายบังอาจฆ่า Cupid อย่างกู แล้วกูออกไปไม่ได้ด้วย ว้าว ว้าว จีบกันต่อหน้ากู ก็มันเป็นซะอย่างเงี้ย กูเลยแม่งจะให้ความรักกับใครก็ไม่ได้ เนี่ย อันนี้เป็นวิธีการที่ผมนั้นจะให้ความรักกับเขานะครับ นี่เรียบร้อย คิวมีโอ้ว้าวนายอยากจะให้ Cupid นั้นจบชีวิตเธออย่างนั้นเหรอ โอเค ได้เลย ว้าวนี่แหละสุดยอดเฮ้ยกลับมานี่ก่อนอยากให้ Cupid ฆ่าไม่ใช่เหรอ ตอนนี้ขาของเธอนั้นหายไปสองข้างแล้วนะครับ ได้เลยเดี๋ยวเอาแขนอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวอยู่นิ่งๆสิใช่แล้ว นี่แหละเป็นหน้าที่ที่ดีสำหรับ Cupid อย่างเรานะครับคุณผู้ชมครับ แหมรู้สึกภาคภูมิใจที่เราได้รับหน้าที่นี้ว่ะ ในที่สุดกูว่าเจอคู่เดทสักที ไหนดูดิเขาจะรับรักกันหรือเปล่า ผมอยากจะรู้นะครับถ้าผมลองทิ้งปืนกระบอกนี้ อ่าอยากจะรู้ว่าเขาจะรับรักกันอยู่ไหมใช่เลยนั่นแหละเออนั่นแหละยิงแล้วตะกี้ลองทดสอบก่อนนัดแรกว่าปืนมันออกหรือเปล่าปรากฏว่ามันออกนะครับยิงเลยยิงเลยยิงเลยยิงใส่คู่รัก ยิงสิเออยิงนัดนึง เออเออ ผมควรทำยังไงกับเธอดีวะเธอแม่งเพิ่งยิงแขนคนรักขาดนะครับแล้วตอนนี้เธอกำลังจะไปง้อใช่แล้วนี่กำลังจะไปง้อไม่ไม่ง้อเดินผ่านไปเลยเธอเก็บปืนไปอะ ว้าวแฟนนอกใจว่ะว้าวแฟนแบบนอกใจโอ้ my god คุณผู้ชมครับผมคิดว่าผมไม่สามารถทนดูละครใบ้เรื่องนี้ได้นะครับแป๊บหนึ่งนะเธอชื่ออะไรนะ ขอโทษเธอนะแต่ว่าคุณจะถือปืนแบบนี้ไม่ได้แล้วใครเพิ่งมาสแลมกูเดี๋ยวมึงโดนอ่ะเรียบร้อย เฮ้ย ชิบหาย นูนูมึงทำคอกูติดโอ้ my god ไอ้นูนูดูกูตีมึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงตะกี้กูเพิ่งเสียปืนไปมึงอย่าให้กูต้องชักปืนขึ้นมายิงพวกมึงอีกรอบนึงเนี่ยนี่วัน valentine เอาอีกละเอาอีกละยายนี่เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนกูไม่รู้ว่าชื่อจริงๆมึงคืออะไรนะลูลูละตะกี้เป็นนูนูนี่เป็นเป็นลูลูแล้วคุณผู้ชมครับเอาละพร้อมแล้วนะลูลูเออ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 ฮ่าฮ่าแกติดพื้นแล้วลูลูแกไม่มีสิทธิ์เอาชีวิตรอดอากาศ ดูเดี๋ยวแม่งมีการ save เพื่อนด้วยกันเองด้วย ใครจะหัวเราะดังกว่าถ้าเกิดเธอเปิดเผยชื่อของเธอแล้วนะครับเธอจะไม่มีวันรอดจากกู นี่ มาเลย มาเลยรับตัวส่งอีกรอบหนึ่ง gg gg นะ gg มึงรับไปเลยนะบังอาจ troll คนที่เป็น Cupid อย่างนั้นเหรอฮะเฮ้ยเฮ้ยกูยังไม่รู้ว่าไอ้ลูลูนี่มันชื่ออะไรแต่ว่าผมจะต้องฆ่าเธอให้ตายก่อนนะครับ มันจบเวลาแล้ว Just Gamer มันหมดเวลาของเธอละ ใช่ มันหมดเวลาของเธอแล้วเพื่อน <laughs> นี่กูต้องมานั่งดูอะไรแบบนี้วะเนี่ย <laughs> คือเราต้องมานั่งดูแบบคนตายแล้วร้องไห้อย่างนี้ในวัน valentine กูแบบกูไม่ไหวกูปวดใจจริงๆ Stop เออร้องไห้ stop ใช่แล้ว stop เราต้องให้ปืนเขาไป เอาปืนไหมเอาปืนไหม นี่ Cupid ที่ดี ใช่แล้วหยิบไปเลย นั่นแหละสุดยอด ใช่ใช่ใช่ เธอต้องใช้ โอ้ my god เธอต้องใช้ในการแก้แค้นคนรักของเธอในวัน valentine ใช่ละ เออ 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 <laughs> กูไม่รู้กูคิดถูกคิดผิดวะ ที่ผมให้อำนาจมืดกับเธอ เธอแม่งไล่ยิงทุกคนเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ชื่อเธอชื่ออะไร พิกอะไรสักอย่างหนึ่งโอเค กูไม่ไหวละ นำเธอไปเฉือนที่กองขยะโดยด่วนเลย ใช่ เธอสมควรตาย เพราะว่าเธอนั้นตัดมือ Cupid ทิ้งเว้ย และนี่เป็นบทลงโทษที่ผมที่เธอนะครับ จะได้รับไปตลอดชั่วชีวิต เอาล่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมได้ข้อคิดอะไรดีๆ จากคลิปนี้บ้างคุณผู้ชมอย่าลืมว่าจะพิมพ์คอมเมนต์บอกผมนะครับ เช่น ว้าว Cupid ตัวนี้น่ารักจังเลย อยากได้เป็นแฟนในชีวิตจริงคุณผู้ชมก็อย่าลืมว่าจะพิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกัน วันนี้ผมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย